ลูกปลาช่อน อ่างหนึ่งหลายหมื่นตัวมั้งเนาะ ตัวใหญ่อะประมาณสัก2 นิ้วนะ ได้เนาะ
ได้
ตัวเท่าไหร่ครับประมาณนี้
ตัวนี้20 บาท
20 บาทต่อตัว
ใช่ครับ
เป็นปลาบึก นะครับเนาะ
ปลาบึกแท้เลยครับ
ปลาบึกแท้เลย โอ้ นี่สวายตัวละประมาณ เราขาย
ไซส์นี้ก็เป็นไซส์2เขาเรียก 2-3 นิ้วครับความยาว
2-3 นิ้ว
ใช่
อย่างนี้สงวนราคาที่
90 สตางค์
90 สตางค์เนาะ สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเบิง แหล่ง จำหน่ายพันธุ์ปลาครับ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิจิตรครับ ชื่อว่านคร ปลา บางลายนะครับ มีพันธุ์ปลาหลายๆชนิดนะครับ มาร่วมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปพูดคุยกับ ผู้จัดการนะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อบอลนะครับ
ชื่อบอล
ครับ ผมเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่
เป็นแหล่งจำหน่ายพันธุ์ปลา
ครับ
น้ำจืด
ใช่ครับ
มีประมาณสัก กี่พันกี่สายพันธุ์แบบ
ก็เกือบน่าจะเกือบทุกชนิดเลยครับ
เกือบทุกชนิด
ครับ
อย่างเช่นมีปลาอะไรบ้าง
ก็ปลานิลพวกทับทิมพวกสวายอะไรพวกนี้ตะเพียน
สบายดุกบิ๊กอุย
ใช่
ปลาช่อน
หลายอย่างปลาช่อนก็มี
แล้วก็มีปลาสวยงามไหม
ปลาสวยงามก็มีครับ
มีครับเดี๋ยวเราจะมาดูบ่อแรกกัน
จะเป็นอันนี้เป็นปลาสวายครับ
บ่อนะครับ อันนี้เป็นปลาสวายเนาะ
ใช่
ครับ
อ่างนี้ก็น่าจะประมาณร่วมหมื่นตัว
10,000 ตัว เราขาย
ไซส์นี้ก็เป็นไซส์2เขาเรียก 2-3 นิ้วครับความยาวใช่
2-3 นิ้ว ราคา
ก็ขายอยู่80 สตางค์
80 สตางค์
ใช่ครับ
ครับ บ่อต่อไปเนาะ
ก็อันนี้จะเป็น
จะ
อันนี้เป็นปลาดุกแต่ว่าไซส์นี้จะเป็นไซส์ใหญ่แล้ว
ปลาดุก ไซส์ใหญ่
ครับผม
อ๋อครับ มันมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ
บิ๊กอุย ใช่แล้วเราขายแบบ เป็นไซส์แยกขนาดไปครับ
ครับ
นี่ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
ครับ
อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ บาท50
บาท 50โหตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ครับ
เนี่ย โหประมาณนี้เนาะซื้อไปนี่คุ้มเลยเนาะ
ผมเลย
เลี้ยงประมาณเดือนเดียวก็โอ้ได้แกงแล้ว เป็นของอะไรครับ
บิ๊กอุย
บิ๊กอุยเหรอ
ครับผม
ทำไมตัวดำจังไม่เหลือง
มันน้ำมันใส
อ๋อน้ำใส
ครับ
น้ำใสปลาจะดำเนาะครับ ในบ่อนี่คือเราต้องให้อาหารมันไหม
ก็ถ้าเป็นที่บ่อแบบนี้ให้ตอนเย็นมื้อเดียว
ให้ตอนเย็นมื้อเดียวครับ
เพราะว่าตอนเช้ามันถ้าให้แล้วขนย้ายไม่ได้
ครับ บ่อต่อไปก็เป็น
อันนี้เป็นรัสเซีย ปลาดุกรัสเซีย
รัสเซีย ครับ บิ๊กอุยกับรัสเซียนี่ราคาจะต่างกันไหม
รัสเซียถูกกว่า
รัสเซียถูกกว่า
ใช่
ครับ อย่างนี้สงวนราคาที่
90 สตางค์
90 สตางค์เนาะ ส่วนมากแล้วลูกค้าจะมารับเองเนาะครับเนาะ
ใช่
โอ้ครับ ที่ เดี๋ยวนิ้วผม
มันมีตัวใหญ่ไม่ได้คัดออก
นิ้วไม่ว่าง นิ้วไม่ว่างประมาณนิ้วชี้เนาะพี่เนาะ
ได้ ความยาวก็อยู่ประมาณ 3-4 นิ้ว
ครับ90 สตางค์ มีตัวใหญ่ค่ากันเนาะ เอาละ มีเกือบทุกชนิดเดี๋ยวจะพาให้ดู ทุกบ่อนะครับวันนี้อันนี้เป็นปลาดุกเหมือนกัน
เหมือนกันไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกันแต่คนละบ่อเนาะ
ใช่
ครับ อันนี้ เพาะเลี้ยงเองหรือว่ายังไงครับหรือว่ารับเข้ามา
เราเอาปลาเล็กมาอนุบาลในบ่อดินพอได้ไซส์แล้วก็เอาขึ้นมาขายอะไรประมาณ
ในบ่อดิน ครับ ก็ มีคนเพาะมาให้ไหมหรือว่าเพาะเอง
ก็มีลูกบ่อเพาะมาให้ครับ
ลูกบ่อเพาะมาให้
ใช่ครับ
แล้วก็มาเอามา
อนุบาล
อนุบาล
ให้ได้ไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ ขึ้นขายพอได้ขนาดแล้วนะ
โอ้ครับ มีปลาอื่นไหมที่อยู่ในนี้
ก็จะมีตรงนู้นมีเป็นปลาบึกครับ
ไปดูปลาบึกกัน โอ้ โอ้โห
จับยากนิดนึงตัวใหญ่
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน จับยากนิดนึงเนาะอ่ะตัวใหญ่อ่ะประมาณสัก2 นิ้วนะได้เนาะ
ได้
ตัวเท่าไหร่ครับประมาณนี้
ตัวนี้20 บาท
20 บาทต่อตัว
ใช่ครับ
เป็นปลาบึก นะครับเนาะ
ปลาบึกแท้เลยครับ
ปลาบึกแท้เลยโอ้ครับ ในฟาร์มนี้ปลาอะไรที่ว่าขายดีที่สุด
ถ้าหลักๆก็จะเป็นพวกปลานิลนะครับ
ปลานิล
แต่มันก็หลายๆอย่างนะ
ได้หลายอย่างเนาะ
แล้วแต่คนชอบ
ครับ โอ้ เวลาจับก็จะจับอย่างนี้เนาะครับ
ครับ
ลากมาให้ดูแล้วก็ลากมาให้ดู คือมันมีอัตราการใส่ไหมว่าเราต้องใส่500ตัวนะในบ่อปูนอย่างเงี้ย
เราต้อง มีครับ
มีเนาะ
ครับ
หรือว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แอดกันไป อ๋อเวลาจับขายจับอย่างนี้ ครับ
อย่างนี้จะจับง่าย
คือในแต่ละบ่อก็ต้องใส่ออกซิเจนด้วยเนาะ ครับ
ต้องใช้ครับ
ต้องใช้อยู่
แต่จริงๆปลาบึกไม่ใช้ก็ได้ครับ
ครับ โอ้โห ตาคาไซอันนี้มี ไม่มีเนาะ
นี่เป็นปลาสวาย
ตาสบายอ่ะฝั่งไหนอีกที่มันต่างคนจะต่างชนิดกัน
อันนี้ก็เป็นปลาดุกบิ๊กอุยเหมือนกันครับ
บิ๊กอุยเหมือนกัน
แต่ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็ก
ครับ
แล้วก็มีทางนู้น
ในโซนนี้มี1 2 3 4 5 15 บ่อ เนาะครับหลักๆก็จะมี บิ๊กอุยซะส่วนใหญ่เอ้ยปลาดุกซะส่วนใหญ่แล้วก็ม
ปลาดุก ปลาสวาย
ี ปลาสวายปลาบึกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นครับเพราะว่า
ปลาบึก
มันใหญ่เสียเหลือเกิน อืม อันนี้โรงใหญ่มากเลยเนาะ หลักๆแล้วคือเขามารับไปเลี้ยงหรือว่ารับไปขายพี่
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับควบคู่กันเลยครับ
ทั้งสองอย่าง ครับ
อันนี้เป็นปลาหมอ
ปลาหมอ อันนี้เป็นปลาหมอ ลืมถามอายุมันเนาะ ประมาณสักกี่เดือน
นี่เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าโอ้ปลาดุกเมื่อกี้ผมลืมถามอายุมันประมาณสักเท่าไหร่เอ่ย
ปลาดุกน่าจะเดือนครึ่งนะ
เดือนครึ่งเนาะ นี่ปลาหมอแปลงเพศ
ครับผม
ประมาณสัก นิ้วโป้งได้ไหมนิ้วชี้อ่ะประมาณนี้ครับ
นิ้วชี้นิ้วโป้งมือ
ไซส์ขนาดนี้ขายเท่าไหร่
ไซส์นี้ขายอยู่บาท30
บาท30เป็นปลาหมอแปลงเพศ
ใช่
ครับ
นี้ปลาช่อน
อันนี้เป็นปลาช่อน โอ้ อย่างนี้คือเขา
หลอกกินอาหารเลย
มารออาหารเหรอ อย่างนี้ขายไซส์ยังไงครับ
อันนี้บาท70
บาท70
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราพักไว้แล้วมันจนใหญ่จนใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเพิ่มขึ้นเลยไหม ราคา
คือมันจะคัดไซส์ได้อีกทีนึง
อ๋อจะคัดไซส์ได้อีกทีนึง
คัดไซส์ใหญ่ออกเราต้องแยกไซส์
ครับ
แล้วก็ขายอีกราคานึง
เป็น ปลาช่อน อันนี้ละมั้งเนาะ
ตัวนี้เป็นปลาเพาะครับ
ปลาเพาะ
คือใช่ มันจะมีปลาเพาะกับปลาที่เขาซ้อนมาจากตามทุ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าปลาเพาะจะโตไวกินอาหารเก่ง
ครับ
ถ้าแบบปลาที่เราซ้อนมาอะไรเงี้ยไม่ค่อยกินอาหารนะ
ปลาลูกคอก
ใช่
ที่เอามาจากทุ่งนาก็ว่าไป
แบบนั้นจะไม่ค่อยกินอาหารไม่ค่อยโตครับ
มันจะ ไม่ค่อยโต
ใช่
โอ้ครับ
ถ้าปลาเพาะนี่ไปกินอาหารเก่งโตไว
ปลาช่อนมีกี่บ่อ
ปลาช่อนมีหลายอ่างเลย <laughs> มีสี่
ขายดีไหม
ตอนนี้ก็ยังถ้าต้นปีขายดีอยู่ครับ
ขายดีอยู่
เพราะว่าเหมือนตอนนี้เพาะกันเยอะแล้วครับ เริ่มจะเต็ม
โอ้ดู ลูกปลาช่อน อ่างหนึ่งหลายหมื่นตัวมั้งเนาะ ครับ
ก็เยอะอยู่ครับ
ให้อาหารกี่เวลา
ปกติเลี้ยงได้ถึง3 มื้อครับ เช้ากลางวันเย็นเลย
เป็นอาหารเม็ดเหรอครับ
ถ้าเราเร่งใช่อาหารเม็ดลอยน้ำ
อาหารเม็ดลอยน้ำ เบอร์เล็กมั้ง
ไซส์นี้กินเบอร์ 1อยู่ครับ
เบอร์หนึ่ง
ใช่
ไอ้นี้ที่เห็นน้ำเหลืองๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำที่ขึ้นจาก แท้งมาครับ
ขึ้นจากแท้งมา
คือยังไม่ได้ปล่อยปลาถ้ามีปลาแล้วน้ำจะใส
ก็ อ๋อถ้ามีปลาแล้วน้ำ
อันนี้น้ำใหม่
ถ้าเกิดมีปลาน้ำจะใส
ใช่
อันนี้คือพักไว้ใช่ไหมครับ
ใช่พักน้ำไว้ก่อน
อ๋อพักไว้ก็ยังให้ออกซิเจนอยู่เนาะ
ครับ เพราะว่าเราจะเปิดตลอดไม่ได้ปิดเลยออกซิเจน
ครับ ไม่ได้ปิด โอ้ครับ ปลานิลน่าจะมี หลายไซส์เหมือนกันเนาะ อ้าวโชว์ตัวหน่อย
เป็นปลาแปลงเพศ
อ๋อปลาหมอเอ้ยปลานิลแปลงเพศอีก
ใช่ ที่เขาเรียกกันปลาหมันปลาหมันเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นปลาแปลงเพศครับ
ปลาหมอ ปลานิลหมัน
คือคุ้มไข่ได้ไปอยู่ประมาณ6 เดือน7 เดือน
อ๋อครับแล้ว
แต่เวลาคนไปเลี้ยงก็ชอบเรียกปลานิลหมันปลานิลหมัน
เนี่ย ครับ อย่างนี้คือตัวละ กี่บาท
ไซส์นี้ประมาณ1 บาท
3 เซนได้ไหม
กว่า 4-5 เซน
4-5 เซนเนาะ
ความยาวนะ
ความยาวความยาว ครับ ส่วนมากแล้วลูกค้าที่มารับจะเป็นในเขตของจังหวัดพิจิตรไหมหรือว่าทั่วๆไป
ก็ทั่วเลยครับ
ทั่วเลย
ครับ
โอ้กบนี้เขาก็เพาะเองหรือว่านำเข้า
มีลูกบ่อมาส่งกิน
ลูกบ่อมาส่งอีกทีนึง
ครับ
ไซส์อย่างนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
กบส่วนมากจะไซส์เดือนหนึ่งนะ
ไซส์เดือน
ครับถึงจะขายได้
อย่างนี้ขาย ตัวเท่าไหร่ครับ
ก็ขายอยู่บาท 20
ประมา
ครับ
ณไหนดีประมาณนิ้วโป้ เนาะ
โป้มือ
ข้อมือเนาะ บาท 20
มันแล้วแต่ขนาดอ่ะคือเราขายตามขนาด
โอ้ ครับ
ถ้า
มันแล้วแต่ขนาด
เล็กใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เพราะส่วนมากมันไม่มีไซส์เดียว <laughs> มันต้องมีใหญ่มีอะไรเงี้ย
ครับ
แต่นี้เป็นไซส์เล็ก แล้วกินเบอร์หนึ่งแล้ว
เออ ผมลืมถามไป คือในบ่อปูนเนี่ยเราต้องถ่ายน้ำไหม ในบ่อปูนที่เรา พักลูกปลา
ส่วนมากของผมจะ ถ้าปลาช่อนถ่ายทุกวันครับ
ปลาช่อนถ่ายทุกวันเพราะอะไรครับ
ใช่ เพราะปลาช่อนกินเยอะไง
กินเยอะ
กินเยอะแล้วจำนวนตัวผมใส่ไว้เยอะด้วยส่วนปลาอย่างอื่น ส่วนมากแทบจะไม่ได้ถ่ายเลยคือขายวันเดียวหมดอ่างแล้วก็เปลี่ยนใหม่
อืม หมดอ่างเลย อืม
ถ้าไหนอยู่นานเราก็ใช้แบบถ่ายน้ำหรือว่าย้ายอ่างอะไรประมาณ
ครับ ถือว่าขายดีไหม มันเหมือนกับมาลูกค้าเข้ามาทุกวันไหม
ก็ทุกวันครับ
ทุกวันช่วงไหนของปีจะขายดีที่สุด
ก็ฤดูฝนแล้วครับ
ฤดูฝน
หน้าฝนครับคนจะนิยมเลี้ยงปลา มีน้ำมีอะไรเลี้ยงกัน
อ๋อ ครับอ๋อประมาณว่าถึงหน้าฝนแล้ว
ครับแล้วมีพันธุ์ปลาหลายอย่าง
เริ่ม
เพราะว่าเป็นฤดูของการขยายพันธุ์ปลาอะไรนี้
อืม ครับ อันนี้จะเป็นปลาสวยงามนะพี่เนาะ
ครับ
อย่างนี้ก็พ่อขายเหมือนกันหรือว่ารับเข้ามา
อันนี้จะรับมา
รับมาอนุบาล เป็นปลาอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพวกปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟปลาทอง
ปลาทองปลาสอด หางนกยุงอะไรพวกนี้
อืมครับ อย่างนี้ต้องให้อาหารทุกวันไหม
ให้ครับ
ให้ทุกวัน
ครับ
โอ้ครับ ปลาคาร์ฟ ตัวละเท่าไหร่ครับ
อันนี้
ไซส์ ประมาณ
หางยาว60 บาท
60 บาทต่อตัวเนาะ
ครับ
ปลาสวยงามอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาทอง ไอทองไอโกเมด
ปลาทอง โกเมด
ครับ
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ จับขึ้นมากลัวเขาตาย <laughs> อย่าเพิ่งจับดีกว่า <laughs> โอ้ อันนี้ก็เป็น ปลาทอง
ปลาทอง
ไอตัวนี้มันจะเป็นหัววุ้นมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หัววุ้นเหรอ
ถ้าผมจะ มีอีกอย่าง
มีอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ เอาถ้าเกิดสมมุติว่าไฟดับ มันจะมีออกซิเจนไหม
ไฟดับ ถ้าตัวนี้มันไม่เป็นไรคือเราใส่จำนวนน้อย
แล้วปลาอื่นนะจะน็อก
คือถ้าไฟดับไม่เป็นไร ปลาอื่นก็ผมจะใช้พวกออกซิเจนผง
อ๋อ
คือ
ออกซิเจนผง
ใช่ใส่ได้ครับ
ครับ ครับ
คือเวลาไฟดับอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ครับ
แล้วออกซิเจนถังได้ไหม
มันได้แต่ว่ามันเปลืองครับ
อ๋อมันเปลือง
ใช่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟเนาะ
ถ้าเป็นถังนี่เปิดแป๊บเดียว
โซนนี้ก็จะเป็นปลาสวยงามนะครับมีอยู่ ประมาณ1 2 3 4 5 6ประมาณ10บ่อ นะครับ ปลาสวยงามทั้งนั้นปลาอะไรอ่ะ
เขาเรียกเป็นในพวกม้าแฟนซีอะไรพวก
เหรอ
ม้าชมพู ม้าเหลืองนี่
โอ้ ครับขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้5 ตัว 20
5 ตัว 20ตัวละ4 บาท ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
อ๋ออย่างนี้เราก็จะใส่ออกซิเจนเข้าไปในถุง
ใช่
นะครับเนาะเขาอยู่ได้นานไหม
ประมาณ8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
แต่อย่างนี้ใส่น้อยๆก็อยู่ได้เป็นวัน
อ๋อใส่ปลาจำนวนน้อย
คืออยู่ที่จำนวนตัว
อยู่ที่จำนวนตัวเนาะ
ใช่
ครับ โซนข้างนอกก็จะมี
ส่วนในกระชังนี่สำหรับอนุบาลปลาคือ
อนุบาลปลา
เราเตรียมไว้ขายไว้ส่งลูกค้าเลยนะ
ครับหมายถึงว่ามันต่างกันไหมกับอยู่ข้างบน บนบ่อปูน
ก็เหมือนคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกัน
ครับ
อันนี้จะเห็นตัวยากอยู่เนาะ
แต่ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยล่ะ
<laughs>
มีปลาทุกอย่าง
ก็มีหลายอย่าง
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมีปลาแทบทุกชนิด
<laughs> ครับ
ที่เป็นน้ำจืดเนาะครับ มีกุ้งไหม
กุ้งไม่มีครับไม่ได้ขายใช่
แล้วอย่างอื่นนะครับมีแบบ
อย่างอื่นก็มีพวก
พวก อึ่ง
ตะภาพน้ำก็มี
สภาพน้ำก็มี
ใช่
ปลาไหล
ปลาไหลยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะครับ อ๋อในนี้ก็จะเป็นอนุบาลลูกปลา นะครับนะ ก็จะมีอยู่สองฝั่งมั้ง
แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงครับ
ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ใหญ่น่าดู สำหรับในนี้ คือ จำหน่ายอาหารปลาด้วย
ครับ
เป็นโกดังนะครับ ถ้าเกิดใคร มารับพันธุ์ปลาไปก็สามารถซื้
ก็เรามีพร้อมเลยอาหารพร้อมเลยครับ
ออาหารพร้อมไปเลยนะครับมีทุกอย่าง นะครับ ไอ นครปลานี้ก่อตั้งมานานหรือยังครับ ที่มาอยู่ก็ประมาณสักกี่ปีแล้ว
16 ปีแล้วมั้ง
16 ปี ครับ ทำมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ
ครับ
จนได้เป็นผู้จัดการ
<laughs>
ตอนนี้เงินเดือนก็120,000แล้ว
ไม่ถึง
ไม่ถึง อันนี้ก็จะเป็นอาหารปลามีหลากหลายยี่ห้อเนาะ
ครับ
ค่าสายกันไป
ก็จะมีของ เบสโคแต่ว่ามีหลายอย่างคือมีอาหารกบ
อาหารกบก็มี
อาหารปลาดุกอาหารปลาช่อนอะไรพวกนี้
ครับ คือแล้วแต่ว่าคุณจะชอบอะไรก็คือเรามีให้เนาะ
ครับ
ครับซื้อที่นี่จะถูกกว่าไหม
ก็มันแล้วแต่แบรนด์ของบริษัทครับแต่ส่วนมากของที่นี่ก็ลูกค้าเยอะอยู่ครับ
โอ้ ลูกค้าเยอะอยู่
ครับ
คือเขามารับเองหรือว่าเราไปส่ง
ถ้าซื้อเยอะก็ส่งอยู่ครับ
ไปส่งถึงที่เลยประมาณสักกี่กระสอบถึงไปส่งได้
ใช่ ก็อยู่ที่ระยะทางนะครับ
อ๋อระยะทาง
อย่างถ้าไปไกลก็ซื้อเยอะเราก็ส่ง
โอ้ครับ ปลาดุกนี้จะเป็นอาหารอยู่ไหนครับปลาดุก
อาหารปลาดุกจะเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ครับนีโอโปครับเกรดพรีเมียม
ขายดีไหมเป็นที่นิยมไหม
ก็ คนที่เลี้ยงปลาเนื้อปลาใหญ่เขาก็ใช้ตัวนี้แหละครับ
โอ้ครับ
แต่นี่เป็นเม็ดเล็กเบอร์หนึ่งครับ
นีโอโปเนาะ
ใช่
ครับ เป็นเบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง แต่ตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งพิเศษคือขนาดเขาจะเล็กกว่าอาหารเบอร์หนึ่งทั่วไป
สำหรับ ครับ
1.5 มิล
สำหรับลูกปลาตั้งแต่เดือนกว่า ครับบ้างอันนี้กระชัง
มีกระชังด้วยครับ
เป็นกระชังบกหรือว่าเป็นกระชังน้ำ
ก็ มีทั้งสองอย่างถ้ากระชังบกจะเป็น สำหรับใส่กบอย่างเดียว
สำหรับใส่กบอย่างเดียวอันนี้จะเป็นกระชังน้ำเนาะ
เลี้ยงกบกระชังน้ำก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อมีหลายขนาด
ครับ
นะครับมีพร้อมทุกอย่าง
หรือจะ สั่งเย็บแล้วแต่ขนาดลูกค้าก็ชอบก็ได้
ครับ มาที่นี่ครบพร้อมที่เดียว พื้นที่หลายไร่เหมือนกันเนาะ
ครับ
โอ้มี2โซนนะครับ
มีฝั่งกันนู้นด้วยเป็นบ่อดิน
ฝั่งนู้นด้วยโอ้ มาที่นี่ได้ครบปลาแน่นอน <laughs> ใหญ่นะครับ
อนุบาลทำไซส์
อนุบาลทำไซส์
ใช่
ถ้าเกิดว่าได้ขนาดแล้วถึงจับมาลงในบ่อปูน
ใช่ ลงบ่อปูน
โอ้ครับ ถ้าเกิดเราทำไซส์อยู่บ่อปูนเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะพวกนี้
ไม่ได้
มัน มือต้องถ่ายน้ำแล้วต้องใช้อาหารเลี้ยงเยอะ
อืม
ปลาจะเครียด
อาจจะเครียด
เหมือนของเสียสะสมอะไรเงี้ยปลาให้ป่วยติด้เชื้ออะไร
โอ ครับ อืมอืม ยังไงก็ต้องเลี้ยงอนุบาลในบ่อดินก่อน
ใช่
ครับ อ๋อครับ
แต่ในบ่อใช่ไหมไม่เห็น <laughs> มันจมต้องมาตอนเลี้ยงอาหารอะไรเงี้ย
อ่า ครับไม่เห็นก็
ถ้าเลี้ยงอาหารจะเห็น
คือว่าในแต่ละบ่อนี่จะมีปลาแต่ละชนิดใช่ไหมครับ
ครับคือเราจะแยก
อืม อืม มีทั้งเพาะเองแล้วก็รับเข้ามา
ใช่
ครับโอ้เข้าใจละ
ส่วนมากก็จะเป็น เอามาอนุบาลไว้ครับ
อนุบาลไว้
ใช่
ครับอืม
คือเราจะมีคนเพาะ
อืม
ทีมงานเพาะมาให้อะไรเงี้ย
ครับ แล้วเวลาจับเอาจริงๆคือจับยังไงครับ
มีอวนลากครับ
อวนลากเอา
ใช่
อืม น้ำนี่ลึกไหม
นี่ประมาณ1.50 เมตร
เมตร50อืม ในระหว่างที่เรา อนุบาลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำไหมครับ
ก็มีเป็นเราต้องดูสภาพน้ำแล้วเราใช้พวกจุลินทรีย์ครับช่วยด้วย
อ๋อครับคือไม่จำเป็นต้องถ่ายทั้งบ่อเนาะ
สาด ครับ
เอาจุลินทรีย์ช่วยปรับสภาพน้ำเอาอืมครับครับ ส่วนมากแล้วพี่เป็นคนจัดการเองทั้งหมดไหมถ้าเกิดเจ้าของไม่อยู่จริงๆอ่ะ
ครับก็ช่วยกันดูแลอะไรเงี้ยครับ
ช่วยๆกันดูโอ้ครับ ถ้าเกิดใครจะเข้ามารับพันธุ์ปลาหรือว่ารับอาหารปลาเนี่ยเข้ามาได้ที่ไหนครับ
อยู่ที่นครปลาเขตอำเภอบึงอลางครับตำบลบางลาย
จังหวัด
พิจิตร
ครับเบอร์โทรมีไหมครับ
ครับ เบอร์โทรก็ 089-856-1209 อันนี้เบอร์ของเจ้าของเลยครับ
เจ้าของพี่นครหรือว่าอาจารย์
แล้วใช่ครับ ครับแล้วก็มีเบอร์หน้าร้านครับ 089-856-4885 ครับ
อืม คือรับ คือส่งไปถึงไหนทั่วประเทศไหม
ก็ส่วนมากก็จะมีที่หลักๆก็คือภาคเหนือภาคอีสานเขาก็มารับไปจำหน่ายอะไรประมาณนี้
มารับเอง มีทั้งผู้ค้ารายย่อยแล้วก็รายใหญ่เข้ามารับ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับพี่ บอล
ครับผม
นะครับมากๆนะครับที่พาเข้าเยี่ยมชม เขาเรียกว่าอะไรอะ แหล่งจำหน่ายพันธุ์ปลาเนาะ
ครับ
น้ำจืดนะครับขนาดใหญ่ของจังหวัดพิจิตรนะครับ มากๆนะครับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ